สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์อ่าเปิดรับนักเรียนรุ่นที่ สิบสอง เนาะอ่าวันนี้ก็ เอ่อเปิดรับแล้วใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมได้เนาะ B A E W A N G B A N K อ่าใครสนใจอ่าจะเข้ามาเป็นกลุ่มนักเรียนเนาะเข้ามาในไลน์กลุ่มนักเรียนก็ติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมได้เนาะเราจะเปิดรับสมัครกันจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาเนาะเพราะว่าเราจะเริ่มไลฟ์รุ่นรุ่น สิบสอง เนี่ย วันที่ ห้า พฤษภาคมนะไลฟ์จนสิ้นสุดจนถึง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 เดือนสิงหาเนาะประมาณปลายเดือนสิงหาแต่เราจะอยู่กันในไลน์กลุ่มจนถึงสิ้นเดือนกันยาโดยประมาณเนาะแล้วก็ ในในกลุ่มในในในกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเราจะมี ไลฟ์ทุกวันวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะก็จะมีถามแผนแผนก็คือจะไลฟ์แผนทองคำนะฮะแผนทองคำ รอบเย็นอ่าแล้วก็มีตัว เซ็ต ห้าสิบ Futures เนาะในการวางแผนการเทรดในวันในวันถัดไปแล้วก็มี ขอหุ้นวันละห้าตัวนะในการทำแผนประจำวัน ส่วน คนที่ จะเข้ามาอยู่มันมีสองกลุ่มเนาะก็คือกลุ่มกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่วนคนที่สนใจอยากจะอยู่ในกลุ่มคนเปิดพอร์ตของตัว ทองคำเนาะก็คือเนี่ยสามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้ใต้ลิงก์ข้างล่างตรงนี้เนาะของของ ในช่อง YouTube เนาะแล้วก็สมัครเข้ามาทาง ไอ บี ได้ก็ เข้ามาแล้วส่วนในในในแผนของตัวทองคำเนาะในเพจในในในช่อง YouTube เนี่ยมันจะเป็นแผนที่ delay นะเป็นแผนที่ delay แล้วก็ ส่งเข้ามาในอัปเดตผมจะอัปเดตในในช่อง YouTube เนี่ยเพียงแค่วันละครั้งในส่วนในไลน์กลุ่มเนาะเราจะคุยกันทุกวันอะ <laughs> คุยกันทั้งวันแหละ แผนรอบกลางวันรอบนึงแล้วก็แผนรอบเย็นรอบนึงเป็นแผนเรียลไทม์เนาะแล้วก็จะมีการ แจ้งสัญแจ้งแจ้งไอเดียหรือหรือว่าวางแผนการเทรดไอเดียเราจุดไหนเป็นจุดที่เราจะประเมินประเมินในการเข้าออเดอร์อะไรพวกนี้เนาะก็เราจะคุยกันในไลน์กลุ่มทั้งวันเนาะก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะมาดูแผนทองคำสำหรับวันนี้เนาะวันนี้วันวันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายนตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบสี่ นาทีเดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับทองคำกันหน่อยเนาะโอ้โหทองคำวันนี้เนาะโอ้โห เมื่อวานเมื่อวานก็โอ้โหกว่าจะแก้งานได้ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันเนาะก็อ่า คือรอรอจังหวะให้มันเสียทรงของ time frame สิบห้า นาทีเนาะเราค่อยเล่น sell ก็กลายเป็นว่า มันย่อย่อย่อมาคือเมื่อวานเนี่ย ทุกสวิงเลยเห็นไหมทุกสวิงเนี่ยใน time frame สิบห้า นาทีไม่มีย่อยก low เลยนะไม่มี oversold เลยนะเขาเล่นกับ time frame ย่อยเนาะ time frame ห้า นาที แล้วก็ยิงไต่ไต่ไต่ไปเรื่อยๆแล้วก็มามาอันนี้แผนรอบกลางวันแล้วก็แผนรอบเย็นก็คือตรงนี้เราได้ได้ช็อตนี้มาเมื่อวานเนาะก็คือเนี่ยเราเล่นเราเล่นกันช็อตนี้ตอนตอนรอบรอบรอบค่ำเนาะแล้วก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันคือราคารอบค่ำไม่ได้ไปไหนเนาะก็เล่นอยู่ในโซน sideway โซนนี้แต่ว่าเปิดมาตอนเช้าวันนี้เป็นไงเปิดมาตอนเช้าวันนี้ก็คือโอ้โหวิ่งรวดเดียว อ่าตรงนี้เนาะนี่ราคาเปิดมาตอนเช้าวันนี้ก็คือวิ่งรวดเดียวเลยจากก็คือเปิดมาตอนเช้าก็คือเปิดย่อลงมาก่อนเนาะเนี่ยย่อลงมาก่อนตอนเช้าประมาณสักเจ็ดโมงได้ไหมผมยังหลับอยู่นะ เนี่ย หกโมงหกโมงไปทำ high ที่สามสี่สี่สองไปทำ all time high ตรงนี้เนาะแล้วก็เกิดการย่อลงมาเนี่ยลงมาแตะแค่เส้นน้ำเงินนะอ่าแถมไม่ไม่ oversold แต่สิ่งที่สังเกตเห็นคืออะไรฮะคือเฮ้ยมันมีสัญญาณของ hidden เนาะนี่เนี่ยมันมีสัญญาณของ hidden hidden ของ time frame สิบห้า นาทีจากจาก swing swing low ก่อนหน้าคือช็อตช็อตตรงนี้เนาะนี่ อ่านี่เนี่ย swing low ก่อนหน้าคือช็อตนี้เนี่ยมันมีสัญญาณมันมีสัญญาณมันมีสัญญาณของ hidden bull เนาะราคาก็แตะมาเส้นแนว อี เอ็ม เอ คือเนี่ยเป็น strong bullish มาก ๆ เลยนะ ตอนนี้คือตอนนี้เราต้องมาคุยกันในเรื่องของ mindset ในการเทรดในช่วงนี้แล้วนะเอ่อ mindset ในการเทรดช่วงนี้คืออ่าพูดพูดเอาพูดในเรื่องของการไล่ไล่ buy ก่อนไล่ buy นี่ก็คือ buy ได้คือมันเป็นมันมันมันตามเทรนด์เนาะสำหรับคนที่เล่นในวันเนี่ยก็คือช่วงช่วงจังหวะที่เขาเปลี่ยนแท่งเทียนเนี่ยโอเคสิบห้า นาทีเนี่ยถ้า break high ก่อนหน้าก็ไล่ buy ขึ้นไปเลย แต่ว่าถ้าหลุด low ลงมาของแท่งก่อนหน้าเนี่ยต้องต้องยอมทันทีนะ เพราะว่าถ้ามันลงแล้วมันสามารถลงได้แรงเลย ส่วนคนที่เล่น sell เล่นได้เล่นได้แต่อะไรสวนนะ เล่นได้แต่สวนแต่ต้องอะไรฮะต้องมีจุด stop loss ที่ชัดเจน แล้วก็ต้องเห็นสัญญาณการกลับตัวลงก่อนแบบนี้ ถ้าเห็นเหมือนเหมือนอย่างช็อตนี้อ่าเนี่ยไล่ sell ลงมาตรงนี้เนาะไล่ sell ลงมาตรงนี้อ่าได้กำไรเท่าไหร่ พอใจออกก่อน แต่ว่าถ้า break high break high ของแท่งเนี้ยแล้วก็ปิดยืนได้นะ ปิดต้องปิดยืนด้วยนะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเนี่ยสมมติว่าถ้าแท่งนี้ใช่ไหมปุ๊บ อ่าเรา sell ลงมาปุ๊บแล้วก็มันดีดขึ้นมาอ่าถ้ามันยังไม่ปิดเหนือแท่งเนี้ยเราก็ยังไม่ไม่ stop เนาะเรายังไม่ไม่ stop loss ต่อไป แต่ถ้าปิดเหนือแท่งเทียนเนี้ยเนี่ยเนี่ยถ้าปิดเหนือตรงเนี้ยเนี่ยถ้ามันปิดตรงนี้ปุ๊บต้องยอมทันทีนะคนที่ sell มาจากจากโซนนี้อ่าไอเดียประมาณนี้เนาะในส่วนส่วนคนที่รอต้องรอคนที่รอ รอก็คือรอจังหวะเทรดของสวิงใหญ่ๆ ก็คือใน time frame หนึ่งชั่วโมงก็ต้องรอนะ เพราะว่าดูเท่าที่ดูเนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ยยังไม่เห็น <laughs> ยังไม่เห็นการย่อของ time frame หนึ่งชั่วโมงเลยนะ ยังไม่เห็นการย่อของ time frame หนึ่งชั่วโมงเลยนะ เท่าที่สังเกตของสัปดาห์เอาดูดูให้ดูให้ดูสัปดาห์ที่แล้วก่อน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะ คือไม่ต้องไปพูดถึง time frame สี่ชั่วโมงถึง day นะ เพราะว่าชุดที่มันย่อได้จริง ๆ ก็คือเราที่ที่สังเกตเห็นได้ก็คือใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีแค่ท่อนนี้ของเมื่อวันจันทร์อ่าแล้วก็วันอังคารตรงนี้เนาะเนี่ยเนี่ยช็อตนี้ช็อตนี้แล้วก็ของเมื่อวันพฤหัสเนี่ยไอช็อตเนี้ยชัดเจนมากคือตรงนี้เราเราก็ได้ buy ขึ้นมาแหละ แต่ว่าเราก็ได้ buy เสร็จเราก็ไม่ได้ทนถือมาถึงขนาดนี้ถูกไหม <laughs> เออแล้วก็หลายราคาก็ไต่ยาวๆขึ้นไปเลย ตอนนี้คือความความเขาเรียก ความ ความย้อนแย้งที่มันมันขัดกับจิตใต้สำนึกของเราเนาะแล้วมันบอกว่าเฮ้ยทองคำทำไมมันขึ้นแรงขนาดนี้ทั้งทั้งที่เอ่อมันมีมันมีแค่ในเรื่องของ tariff ใช่ไหมที่ที่ทรัมป์เขาไปขึ้นภาษี แต่ว่าถ้าเรามองในในในมุมกลับกันนะ คือเรามองในมุมของเฮ้ยปริมาณเงิน money supply ที่มันเข้ามาในตลาดมากเกินไป แล้ว ทั่วโลกเนี่ยพยายามที่จะ decentralize ตัวดอลลาร์นะ มันเลย ทำให้demand ของฝั่งดอลลาร์เนี่ยก็คือตัว ดี เอ็กซ์ วาย อ่ะมันลดต่ำลง ทองคำก็เลยมีมีผล ก็คือดีดดีดมาแรงขนาดเนี้ยหรือหรืออาจจะเป็น money game ที่เขาย้ายเงินจากบิตคอยมามาทางฝั่งทองคำก็เป็นไปได้ เออมันมันก็คือ money game อย่างหนึ่งแหละเนาะ ส่วนตัวก็เอา จะยังไงก็จะยังไงก็แล้วแต่ เทรดด้วยความระมัดระวัง เทรดด้วยความระมัดระวังเนาะเมื่อวานกว่าจะได้ตังค์นะโหรอบค่ำนะส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมนะอ่า แผนวันนี้พอดีผมเห็นมันใกล้จะมาถึง สามพันห้าร้อยเนาะที่มันเป็นแนวต้านหลักเดี๋ยวเรามาก็อ่าก็ทำแผนให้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 ดูกันหน่อยละกัน ไปดูในภาพใหญ่ก่อนไอ้ไปดูข่าวกันก่อนนะข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้าง อ่าไปกันไวๆไปกันไวๆ อ่า วันนี้ตลาดเปิดปกติแล้วนะ ทั่วโลกก็คืออ่าน่าจะมีคือ volume ที่เข้ามาวันนี้โอ้โหแน่งเดือดตั้งแต่เช้าเลยนะ อ่าทางฝั่งอเมริกาวันนี้ข่าว สาม ดาวไม่มีนะ ข่าว สาม ดาวไม่มีมีอ่า speech จากล็อกฮาร์ดออกมาพูดตอนสองทุ่มครึ่งตลาดวันนี้volume เข้าช่วงกลางคืนก็คือทุ่มครึ่งนั่นแหละช่วงตลาดอเมริกาเปิดเนาะหลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนไม่มีอาเนี่ยมี มี แจ้งปริมาณเงิน Money เอ็ม ทู เนาะ Money Supply ที่เข้ามาในระบบรอบนี้ ครั้งก่อนนี้แค่นี้นะ ดูดิว่าคาดการณ์รอบนี้เนี่ยเป็นยังไงนะ ว่าจะลดลงหรือจะเพิ่มขึ้นยังไง แล้วก็ตีหนึ่งมีล็อกฮาร์ดออกมาพูดอีกรอบหนึ่งก็หลักๆก็ สาม ดาวก็ไม่มีข่าวสำคัญเนาะไปดูข้อมูลในเชิงฝั่งไปไปในเชิงกราฟราคากันเลยแล้วกันในภาพของ Time Frame Month โอ้โหแม่เจ้าแน่งขึ้นมาแบบเดือดเดือดมากแค่เดือนเดือนนี้เดือนเดียวนะ วิ่งไป ห้าร้อย เหรียญอ่ะคือยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนที่ขึ้นเดือนเดียวเนี่ยระดับ ห้าร้อย เหรียญเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนแรกเดือนเมษาเดือนเมษานะเดือนนี้เป็นเดือนแรก เดือนที่แล้วจาก low ตรงนี้ไป high นะเล่นกันประมาณ สองร้อยหกสิบ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่เดือนนี้ ห้าร้อย แม่งเดือนเดียว ห้าร้อย ทองคำนะไปดูที่ทองคำน่าจะไปแตะเท่าไหร่แล้วว่าตอนนี้บ้านเรานะ ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บ้านเราเมื่อวานผมดูอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน เนาะ เนี่ยเมื่อวานอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย เนี่ยวันนี้จะ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วโอ้โหแม่เจ้า โอ้โห วันนี้จะ ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วเว้ยไอ้จะห้าจะ ห้าหมื่นห้าพัน แล้ว โอ้โห ใครแต่งงานช่วงนี้นะ คิดก่อน <laughs> คิดก่อนคิดก่อนอ่ะไปดูมันมันเนี่ยถึงเป้าเรียบร้อยแล้วนะ มันถึงเป้าเรียบร้อยแล้วเหลือเป้าของ time frame week นี่ week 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 นี้นะ ให้ดู week นี้ week ที่แล้วเนี่ยเล่นกันไปประมาณร้อยเหรียญเนาะร้อยร้อยหกสิบเหรียญ week นี้เนี่ยวิ่งกันวันละร้อยเหรียญอ่ะเนี่ย week นี้เล่นไปแล้วที่ร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญวันนี้แค่วันอังคารเองนะเนี่ยวันนี้แค่วันอังคารเองนะวิ่งไปแล้วร้อยร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญเมื่อวานวิ่งไปร้อยเหรียญวันนี้วิ่งไปอีกหกสิบเจ็ดสิบเหรียญนะตอนนี้นะ เป้าหมายของ time frame week เราวัดจากสวิงชุดหลังสุดก็คือตรงนี้เนาะนี่จุดที่เขา break out ตรงนี้ขึ้นมา เป้าหมายถัดไปของ time frame week คือเท่าไหร่ สามพันห้าร้อยสี่สิบสาม สามพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วกันตีเป็นเลขกลมๆเนาะก็อ่า week อยู่ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบ ในส่วนของ time frame day คือมันยังเป็น strong bullish เนาะเออ แต่ว่าเราเรามาระวังว่าถ้ามันลงมานะ โอ้โห ไส้แตกอะ <laughs> นะในส่วนของ time frame day ก็จะมีหัวสวิงชุดหลังสุด นี่หัวสวิงชุดหลังสุดก็คือตรงนี้แหละ นี่หัวสวิงชุดหลังสุดของ time frame day เนาะมีเป้าหมายไกลๆอยู่ที่ สามพัน สามพันหกร้อย กว่าๆเดี๋ยวนะ ขอวัดแบบ exactly ให้นิดนึงเอ่อ high ตรงนี้ สองเจ็ดเก้าศูนย์ นี่เรายังตอนนั้นเรายังคุยกันอยู่ สองเจ็ดสองแปด อยู่เลย สองเจ็ดเก้าศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สองเจ็ดเก้าศูนย์จุดศูนย์เจ็ด อ่าสองเจ็ดดูดิเห็นไหมพอบอกว่ามันใกล้จะถึงแนวต้านแม่งมันไหลเลย จุดเก้าเจ็ดสองเจ็ด สองเจ็ดเก้าศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเออจุดศูนย์เจ็ด นะโลข้างล่างตรงนี้ สองห้าสามหกจุดแปดสาม สองห้าสามหก จุดแปดสาม อ่าเป้าหมายโอ้โหสามพันหกร้อยเก้า สามหกศูนย์เก้า สามหกศูนย์เก้าจุดห้าห้า นี่ นะโหสามพันสี่นี่คือถึงแบบถึงแบบ ถึงแบบรวดเร็วทันใจ อ่ามีเป้าถัดไปของ day ก็คือเป้า hidden ของชุดตรงนี้นี่ เห็นไหม เป้า hidden ของชุดตรงนี้ มีแนวต้าน ถัดมีแนวต้านใกล้ๆนะ สามหนึ่งหกเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ สามหนึ่งหกเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุดเจ็ดศูนย์ โลนี้ โลนี้สองเก้าห้าหกจุดห้าแปด สองเก้าห้าหกจุดห้าแปด นี่ สองห้าสามห้าศูนย์เก้านี่เป้าหมายของ day ของสวิงชุดหลังก็คือตรงนี้ สามห้าศูนย์เก้าจุดสองเก้า อ่านี่นี่นี่คือเป้าเป้าต้านแข็งแหละดูแล้วนะสองหกเอ็ดจุดแปดเนาะ สองหก เอ็ดจุดแปด day นี่ อ่าไอ้ข้างบนเนี่ยผมเอาออกก่อนนะเพราะมันยังไกลไปเนี่ยเอาใกล้ๆก็คือสามห้าศูนย์เก้านี่แหละ สองหกเอ็ดจุดแปด ของ time frame day นะอ่าส่วน time frame สี่ชั่วโมง เอ่อให้ให้ ให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยไอตอนที่มันวิ่งขึ้นมาตอนนี้เห็นไหม วิ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะจากจาก low วิ่งไป high ตอนนี้เนี่ยเฮ้ยดูดิว่าระยะในการวิ่งของมันเนี่ย เปิดจาก low ที่สามสี่หนึ่งศูนย์ตรงนี้เนาะเนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้วที่แปดสิบเหรียญนะ <laughs> ตอนนี้วิ่งวันนี้วันเดียวนะวิ่งขึ้นไปแล้วแปดสิบเหรียญนะตอนนี้ย่อลงมาสิบกว่าเหรียญแล้วนะนี่ย่อเวลาย่อก็ก็ย่อย่อเร็วเหลือเกินโอ้โห อ่าส่วน แนวครึ่งหนึ่งเราดูแนวครึ่งหนึ่งของการย่อชุดนี้นะดูดิว่าแนวครึ่งหนึ่งจาก high มา low เลยนะ แนวสักครึ่งหนึ่งของสวิงการย่อชุดนี้อยู่ที่เท่าไหร่ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ที่ อยู่ที่สามสี่หกสอง แนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สามสี่ห้าสามคาดหวังถึงการย่อแถวๆนี้นะแต่ต้องเห็นการการอะไรการการ กลับตัวลงของ สิบห้า นาทีก่อน <laughs> เห็นการกลับตัวลงของ สิบห้า นาทีก่อน ซึ่ง สิบห้า นาทียังยังไม่ลงเลยนะ ในส่วนของ time frame day ประมาณนี้เนาะส่วน time frame สี่ ชั่วโมงอ่าสี่ชั่วโมงไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยยังอ่าไอสัญญาณที่เป็น สัญญาณที่มันเป็น bear div เนาะก็โดนเคลียร์ไปหมดแล้วตอนนี้โดนเคลียร์ bear div ไปหมดแล้ว เป้าหมายสุดซอยของสวิงชุดนี้นี่สวิงชุดนี้ อยู่ที่อยู่ที่อะไรนี่อยู่ที่ตรงนี้เนาะสามสามสี่หก ชนเสร็จย่อย่อเสร็จไปต่ออ่ะมันมีแล้วก็หัวสวิงชุดนี้เป็นของตัวนี้น่าจะเป็นของ day ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราวัดกันนี่ อ่าสวิงนี้อ่าเป็นเป็นของ day เนาะ อ่าแล้วก็เหลือเหลือสวิงชุดไหนเหลือสวิงชุดหลังตรงนี้แหละนี่เนี่ยชุดย่อยก็คือตรงนี้ ที่มัน breakout คือมันวิ่งไปสุดซอยแล้วใช่ไหมเนี่ย มีแนวต้านอยู่ที่สามสี่เจ็ดสี่โดยประมาณก็เบรกขึ้นไปแล้วนะตอนนี้นะไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงเลยคือตอนนี้สี่ชั่วโมงเนี่ย ก็รอรอการกลับตัวลงมาแล้วกันของสี่ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยหาจังหวะในการในการ sell ตอนนี้คือยังไม่ยังไม่เหมาะที่จะ sell นะตอนนี้คือยังไม่เหมาะที่จะ sell ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันยังยังไม่เคลียร์ bear div นะ bear div ของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเราเทียบกับภูเขาลูกนี้เห็นไหมมันยังคงเป็น bear div อยู่นะในในในรอบของ อาร์ เอส ไอ แต่ใน Fund Flow เนี่ย Convergence เรียบร้อย อ่าใน Fund Flow Convergence เรียบร้อยใน ใน อาร์ เอส ไอ เนี่ย bear div ใน เออนี่ <coughs> ใน Sto ก็ bear div นะ เออใน Sto ตอนนี้ก็ bear div นะเพราะนั้นก็ คาดหวังแล้วกันคาดหวังถึงการย่อย่อแรงๆหนึ่งเที่ยวแล้วกันตอนนี้เนาะอ่าแต่ว่าการการขึ้นมารอบนี้โหแม่งขึ้นมาโคตรโคตรจะเดือดโคตรจะเดือดจริงๆเนาะ อ่าเป้าหมายไกลๆสุดท้ายอ่าอันนี้ต้นรอบของเขาตอนที่เขาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นไปจนไปจนสุดซอยเนาะนี่วิ่งขึ้นไปจนสุดซอยแล้วก็เกิดการย่อยก low ของ time frame หนึ่งชั่วโมงหนึ่งเที่ยวตรงนี้ นี่ย่อยก low ของ time frame หนึ่งชั่วโมงหนึ่งเที่ยวอยู่ตรงนี้ คือเทรนด์เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมแล้วก็แนว อี เอ็ม เอ มันเรียงกันแบบแบบเนี้ย ยังไงก็ต้อง ยังไงก็ต้องอะไรยังไงก็ ย่อลงมาแถวแถวโซนแนว อี เอ็ม เอ เนี่ยเส้นใดเส้นหนึ่งแถวแถวโซนนี้ก็ต้องย่อ buy ขึ้นไปก่อนนะ ย่อ buy ขึ้นไปก่อน คาดหวังถึงการย่อดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้นะ แนวครึ่งหนึ่งที่มันเป็นแนว เอฟ วี จี ก็คือโซนนี้ นี่โซนนี้แล้วก็โซนนี้นี่โซนนี้อ่า อ่าแถวแถวนี้จะเป็นสามสี่หกสองครึ่งหนึ่งอ่าเราดูกันตรงนี้ก่อน คาดหวังถึงการย่อแถวแถวนี้ก่อนนี่แถวแถวนี้ก่อน สามสี่หกสองเมื่อกี้เนาะก็แนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีแหละใช่ไหม แนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากรอบเช้าตรงนี้ อ่า ไม่ใช่แนว สามสิบแปดจุดสอง อ่าโอเคเป็นแนว สามสิบแปดจุดสอง อ่าแล้วก็แนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สามสี่ห้าสาม โอเคเราดูเราดูแนว หก สามสิบแปดจุดสอง ไว้ก่อนแนวดีกรีขั้นต่ำเนาะอยู่ที่ สามสี่ สามสี่หกสอง มองดูก่อนเป็นแนวรับแล้วก็นี่เป็นเรามองเป็นแนว เอฟ วี จี แหละ สามสี่หกสอง จนถึง สามสี่ สามสี่หกสอง สามสี่ห้าห้าเจ็ดไหมห้าเหรียญ เออนี่ อ่าสามสี่หกสอง สามสี่ห้าเจ็ด ห้าเหรียญประมาณนี้เนาะส่วน คนที่จะ เออคือถ้าย่อนะให้ดูแค่ย่อสิบห้านาทีก่อนเนื่องจากว่าการย่อสิบห้านาทีมันยังไม่อะไรยังไม่เห็นการย่อของสิบห้านาทีเลยถูกไหม นี่เห็นไหมดูดิตั้งแต่เมื่อวานอ่ะเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ เออนี่ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะจากข้างล่างเนี่ย เนี่ยจากข้างล่างเนี่ย ท่อนเนี้ย ดูดิยังไม่ย่อของสิบห้านาทีเลยเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่การย่อของสิบห้านาทีซึ่งมันห่างจาก มันห่างจากโลเหลือเกินตรงนี้เนาะเนี่ย ย่อของสิบห้านาทีย่อยังไงก็แล้วแต่ไม่หลุดเอาไม่เอาไม่หลุดใกล้ๆไม่หลุดไม่หลุดแนว hidden bull ตรงเนี้ยไม่หลุดแนว hidden bull ตรงเนี้ย ยังไงก็เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาเป้า day นะสามห้าศูนย์เก้า สาม สามห้าศูนย์เก้านั่นแหละเป้า day เนี่ยคือเป้าหมายหลักถ้ามันจะย่อก่อนก็คือมันจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาเป้า day นะที่สามห้าศูนย์เก้าเพราะนั้นแนวแนวรับอ่าแนวรับ อ่าแนวแนวหลุด swing low ของสิบห้านาทีตอนนี้เนี่ยเนี่ยเราเราเริ่มที่จะเห็นการหลุดแล้วนะ เราใช้ <coughs> มันหลุดแดงตรงนี้มาแล้วนี่ ราคาปิดของแดงแท่งนี้นะ ราคาปิดคือ สามสี่แปดเจ็ดจุดเจ็ดแปด จุดเจ็ดแปด เนี่ยปิดต่ำตรงนี้เนี่ยมันปิดคือมันปิดต่ำถ้าถ้าแท่งนี้ปิดต่ำอีกนะก็ลุ้นลงต่อได้เลยหรือเรารอให้มันเด้งขึ้นมาก่อนแล้วกันแล้วก็ตอนวกมันหลุดลงมาตรงนี้เราค่อย sell ตรงนี้เพื่อลงไปหา target โซนล่างอ่าส่วนเป้าหมายโซนบนก็คืออยู่โซนบนตรงนี้เนาะสามห้าศูนย์เก้าส่วนตัวมองประมาณข้างบนนี่แหละสามห้าศูนย์เก้าเป็นเป้า day สามห้าศูนย์เก้าจนถึงอ่าเราวัดจากสวิงชุดหลังสุด ชุดหลังสุดตรงนี้ สามสี่เก้าเจ็ดโอ้แนว สองหกเอ็ดจุดแปด พอดีเนาะ อ่าชุดชุดนี้เป็นชุดบูไดเนาะของ time frame สิบห้านาทีของเมื่อวันพฤหัสอ่าเดี๋ยววันดูดิ นี่คือมันเป็นสัญญาณ bull div ตรงนี้เนาะนี่เป็นเป็น bull div ของสิบห้านาทีชุดนี้เกิดการ breakout ตรงนี้ขึ้นมาได้เกิดเป้าขึ้นไปหา target เนี่ยเป้าหมายคือ นู่นสามห้าสามศูนย์ สามห้าสามศูนย์อ่ะเดี๋ยวผมวัดตรงนี้กันตึ๊ก เนี่ยมันก็ขึ้นมาถึงแนวสุญญากาศพอดีเลยเนาะเนี่ยสามสาม สามสี่แปดแปดโซนนี้เนาะ อ่าเราใช้โซนนี้แหละเป็นเป็นจุดในการเป็นจุดหมุนของราคาฝั่งลงนะมองลงไปที่สามสี่ สามสี่หกสองจนถึงสามสี่ห้าเจ็ดอ่าเพื่อ อ่าเราก็ดูสัญญาณของการ ย่อ buy นี่ย่อ buy ย่อไม่ควรหลุดตรงนี้นะสามสี่สี่สอง หลุดได้แหละแต่ว่า มันต้องกลับมาเออหลุดได้แต่ต้องกลับมาเนาะสามสี่สี่สองจุดสามเก้า นี่ อ่ะนี่โอเคกรอบประมาณนี้ข้างบนก็เราใช้สามห้าศูนย์เก้า สามห้าอ่ะตีไปเลขกลมๆแล้วกันเนาะ สามห้า นี่สามห้าหนึ่งศูนย์ผมตีไปเลขกลมๆเลยนะสามห้าหนึ่งศูนย์นะ สามห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นสามห้าศูนย์ห้า นี่โอเคกรอบ กรอบทองคำวันนี้ รอบกลางวันอ่าใช้ไอเดียนี้ได้เลยกลยุทธ์หลักก็คือย่อ buy กลยุทธ์หลักก็คือย่อ buy เนาะขึ้นไปโอเคแล้วก็ไปดูอาการแถวๆโซนบนแล้วกันในการเล่นเล่น sell เนาะหรือดูอาการแถวๆโซนเนี้ยหน้างานแถวๆโซนนี้แหละเพื่อเล่นเพื่อเล่น sell ลงมาหา target โซนล่างประมาณนี้ โอเค นะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมรับเบลตัวอักษรแป๊บนึงเนาะ พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆทองก็ลงเรื่อยๆเออแน่ คือเห็นเห็นเห็นว่ามันจะถึงแนวต้าน สามพันห้าร้อย นะก็เลยทำแผนดูโอ้โหนั่งไหลเรื่อยๆเลยอ่ะแผนทองคำอ่ะประมาณนี้เนาะเอ่อหลุดหลุดตรง confirm แหละคิดว่า confirm หลุด สิบห้านาทีหลุดแปดสิบเจ็ดลงมาแหละก็ลุ้นลุ้นลงไปถึง target โซนล่างเดี๋ยวเราหาจังหวะในการย่อ buy กันแล้วกันแถวๆสามสี่ห้าเจ็ดจนถึงสามสี่หกสองแถวๆโซนนี้เนาะดูอาการก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพาลงมาถึงแล้วก็ buy เลยนะไม่ใช่นะอ่ะโอเคแผนรอบเช้าประมาณนี้ฮะแนวต้านใหญ่ก็คือตรงนี้นะสามห้าศูนย์ห้า สามห้า หนึ่งศูนย์ซึ่งเป็นแนวต้านของ Time Frame Day นะของชุดหลังเนาะอ่ะกลยุทธ์รอบเช้าย่อ buy ตรงนี้เพื่อขึ้นต่อไปหา target โซนบนฮะโอเคขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ